มีดมันหลายวันแล้ว
อ๋อ
มันเป็นอาทิตย์เลย
เราก็ลืมไม่ได้เอาหินฝนมา
นี่กินนี่
ของหวานยังไม่ทำใช่ไหม
ฝนมันหนูเลยก็เอาของฝน
ของหวานยังไม่ทำ
ลืมดู
ยกใส่เก่งใส่ค่ะใส่ค่ะ
โอ้ย
พี่ไปเอาน้ำแข็งเดี๋ยวพี่กลับมารับเองที่นี่
ไม่ได้ชิมมือแม่ครัวเลย
พี่เบิร์ดด้วยไงไปพี่
ไม่ได้ชิมมือแม่ครัวเลย
กลับไป
มีข้าวเหนียวหมูทอดนะคะมีข้าวเหนียวไก่ทอด
กินได้ค่ะ
กะเพรา ข้าวกะเพรา เอาเลยค่ะ
โอ้นี่
ได้
มาให้ด้วย
ใช้ก็ใช้พริกหอมกระเทียม
ก็กินอยู่เองเริ่มมา
ตอนเรา
เองก็ตัว
กล่าวว่าจะมาทอดตรงนี้นะง่าย
cái đấy là cái trâu là khi mà nó vô mình ấy
โอ้ยกินทีหลังผักนะเอาเนื้อเนื้อเน้นๆก่อน
ไวๆแบบไว
ไอ้มดไป ไอ้มดไปกับพี่เบิร์ดนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวหนูอยู่นี่ก็ได้ค่ะ
รออยู่นี่นะ
ค่ะ
พี่กลับมารับ
อย่าลืมมารับหนูนะพี่
แล้ว
เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบพอดีไปซื้อของ
แม่ครัวนี่กันเนาะ
ซื้อพวกน้ำลงพวกอะไร
จึงนี่ใจ
ไปถูกไปเนอะก็ไม่บอกปาดอยู่
ติแม่ครัวได้แต่
แม่ครัวนี่
ช่วยติแม่
อ๋อได้
เอาระเบิดบดัลมวยกันโอ้ดิเคยหนึ่งปีรู้เงียบสบาย
โอ้มีโอ้ยนี่เงียบสบาย
เราทำมาหากินแล้วนะคะทำได้ทำ
อันนี้ก็ทำตลอดทั้งวัน
ยังจะบอก
ให้ซื้อกล่องมาเพิ่ม
เดี๋ยว
ก็
เกมข้าวเหนียวลำไย
ที่เดินวันวันเราทำไม่ได้หยุดเรียนเลยทำส่ง
เส้นบ้าน
ส่งทุกวันเลยใช่ไหม
เป็นวันเลยทุกวัน
ของบ้านบอกมา
เขาอบรม
น้ำพริกเหนียงน้ำพริกก็ทำส่ง
อ๋อ
ทำส่งทหาร
น้ำพริกตำเมื่อวาน
ตาม
ส่ง
โตชโด
ผู้ที่อพยพด้วยใช่ไหมคะ
เปล่าเพราะคุณท่านทำทหาร มีตัวจะพูดนะ
ส่งพวกที่เขาติดอยู่ในบังเกอร์ก็ไม่เอา
บ้านห่วงบ้านโฮเขา
ข้าวเหนียวทุเรียนแม่
ทำส่ง
ไม่ทัวร์ไหมทัวร์อะไร
ทหารพรานอาจารย์
โหดมาก เอาตาย
แรงนั่นแหละ
เลยแต่ซอ
ไอ้หนา
แม่ซอก็จะอยู่
ตีใหญ่ตัวเล็กโยแจ้งมาไหมใบถังสุดท้ายไปเลย
ไอ้เนี่ยแดง
หน่อย
เนี่ยเรียนตาสายแดง
ไม่นี้เราแต่ซอ
ซอ
ซอเมียนตี
ซอทู
เออ
แม่มา
เอามา
แม่มา
เอากี่ถุง
หนึ่งถุง
ถ้าไปคอยดูนะ
ไอ้นั่นเขารออยู่ไอ้แต่น้ำตาลสายนั่นแหละเราต้องการ
มันไปเอาส่งออก
ใส่
อีแดงอีกดาม เบนแล้วพวกนี้ไป รถมันพูดมาคือ
เออ ถึงขนาดนั้นเหรอ
มาเก็บไปให้มันยังบอกว่าไม่ใช่ศพทหารมัน
เราเห็นแป้ง
เขาก็ปล่อยเลยเขาไม่มาเก็บเลยใช่ไหม
ไม่เก็บ
มันไม่เก็บ
ทำไมมันว่า ตัดคอออกอ่ะ มันเอา คอไปทำอะไร มันไม่กล้ามาเก็บหรือเปล่า
เราเก็บไปมัน
มันว่าไม่ใช่ของมัน ไอ้พวกที่ญาติมันอยู่ฝั่งนู้นพวกไอ้ เนี่ยเขาก็ตามหา เขาก็ยังไอ้นั่นอยู่ตามหา ทหารของเขาที่มา
ลูกดัง
เขาให้
เคยยังไง อาชีพทหารเราที่ตาย ประสานการตาย มันโยนทหารเรา
ขวดสามอัน
อืม
ขอขวดสามอัน
พวกยายทำแล้วส่งทำแล้วส่ง ทำทั้งวัน ส่งทั้งวัน
อีตาหนึ่งหยดลวกโอ้ยจะเอาผักมาให้บอกผักไม่ได้ใช้
เราจะทำแบบง่าย
แต่ใช้แต่พริกหอมกระเทียม ใช้พวกพริก
แบบ ง่ายๆเดี๋ยวนี้
ถ้าเกิดหลายอย่างมันก็ยุ่งแล้วก็ใช้เวลา
ช่วงนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อน
บางทีไปส่งก็ยัง
ไปถึงนู่นลืม
ดัง
จะว่าเอาคืนหรือเปล่า
หนีกันไปมาไปอย่างนั้นเลย
ไม่กลัวเหรอ
ของจูจูนแหงอาจารย์ไหนคะ
ไม่กลัวเหรอ
กลัวก็
แบบสู้ทำไม ทำไมเอาไปให้
ไหนวันนี้ไปทางไหนเมื่อวานเห็นใครถ่ายรูปหน้ารถทหารนะ
ก็นี่ไงเอามาซ่อม
เอ๊ะโอ้จะเอามาซ่อมน่ะ
เอามาซ่อมให้เขาไอ้ที่ขาดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาไปนู่นหมดแล้วไปบุรีรัมย์หมดแล้ว
เอ๊ะ
เอาเย้ย อาราโนค่ะ
ตัวใหญ่นั่นเด็กตัวรับค่ะ
รับแต่
เขาเดินมาทุกวันเลย
กี่โมจุยได้กี่ถ่ายรูป
ไปนู่นเลยไปถ่ายตรงนั้นเลยไปรองรับก็ได้ไปรองรับเลย
ไม่ใช่ซันแต่กี่แปลว่าแต่กี่แค่โน้ต
ไปดูให้เห็น ที่เราไป
เดี๋ยวรอให้มาในนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยไปตัดไม้ทำฟืนกัน
เราไปปลูกไม้
เดี๋ยวเราไปตัดไม้มาทำไอ้
ทำทาน
เลยเผาถ่าน
ให้จอมพลังรออยู่นู่นช่วยตัด
กำลังไปโคไอ้ ทางน้ำแข็งมาใส่อะไร ทางน้ำแข็ง โรงน้ำแข็งโรงเราใส่เนื้อ ลองหยิบมันนู่นมา
นี่บอก เอาเยอะไหม
มาเลยทั้งหมด
ที่ย่อยไปเลยซัน
ของเราไม่มีไป
ของเราเป็นไง
ยังก็ของเราก็เต็มอยู่แล้วแต่ว่าก็รอคำสั่งจากผู้บัญชาการอย่างเดียวเลย
รอแต่คำสั่งอย่างเดียว
ถ้าไม่สั่งก็ทำไม่ได้ ให้เขายิงก่อน
ให้เมนมันยิงก่อนให้ตายก่อนแล้วค่อย
เราจะพัก
จะทำอะไรก็ไม่ทำ
ช่องอ่านมาเราไม่ค่อยไม่ถ้ายิงทางนู้นเราจะไม่ค่อยได้ยินแรง ช่องบกช่อง กินเขา
ก็เลยอะไร
หมูหมักแล้วนั่นดูชิมดู
แล้วเขาเชิญมาขนาดนี้มันไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ที่มาช่วยกันนี่ก็คือเป็นคนพื้นที่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนไม่รู้จักเราก็ไม่เข้า ดิฉันอะไรมาไม่เรา
ลูกหอยมาเร่งคือ
เร่งเร่งประสานกับ จะต้องเป็นตรีมกัน
เออเตรียมเต้นเป็นเรื่องปีนมันน่าน่ะ
คนออกไป
นาเร่ง
คนในพื้นที่คนในหมู่บ้านเรานี่แหละออกมาช่วยกัน
อำเภอมาดูฝั่งนี้สิฝั่งไหนเร่ง เร่งใช่ไหมเออเร่งให้มัน
ตัวหน้าหอม
วันนี้รีบ
ลงมาดิ ตัวหน้า
เรียนยั่วจานยั่ว
เปิดไปเตา
ที่ตอนนี้เนี่ยตลาด
คุณอร่อยด้วยลูก
มีสามคนโอ้ยอะไร
ครบกันไหม
ครบแล้วครบแล้ว
เป็นเกรงเกียรติ
แบ่งเก็บคน
อันนั้นหันไปก่อนพี่ไอ้
เฮ้ย
ที่หั่นทอด
เอาไปแล้วดิ
แบ่งกันตรงนี้เลยนะ
อันนี้หั่น
เอาให้ไอ้กล้วยคุ้นพวกไอ้นั่นนะ